ก็สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับเกมโจรภัยนะครับก็มาต่อจาก อี พี ที่สิบห้านะครับผม ก็เริ่มจะมาต่อที่ด่าน ด่านบอสนะฮะที่เราเคยสัญญากันไว้ว่าจะมาตีบอสให้ได้นะ ก็กดเข้าไปเลย เนี่ย มันเยอะ อืม เราก็อยากจะ เราก็อยากจะกักไปเลยนะฮะ อยากเป็นกักเลย เราจะตายนะ สมอนไปเลยนะ เพื่อแบบประหยัด เลือดเรา อืม โอเคก็สู้ สู้ไปก่อนก่อนเจอบอสนะบอสน่าจะ อยู่จากขัดจากลูกน้องไป เรียบร้อยนะ น่าจะ ตัดจากบอสนี่แหละอุ้ยเพิ่มเลือดด้วยโอเคโอเค ดีดีมากดีมากเฮ้ย อืม เฮ้ย เราก็ต้องหลบไปเรื่อยๆนะ อืม โอ้ โอเคเลือดเรายังเหลือเยอะอยู่นะ พอโจมตีไปเรื่อยๆนะหลบด้วย พุ่งไปเลย โอ้โห เฮ้ย เลือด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  อืม ระเบิดกลางวงเลยนะ อุ้ยเอาทำไมเนี่ยอุ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยเลือดเลือด หลบหลบอุ้ย อืมจะรอดไหมเนี่ยครับทุกคนจะรอดไหม โอเคช่วยผมด้วยนะ อืม โอเค เหลือ ลูกเหลือ บอสอีกมัน โอ้เนี่ยแล้วเรียบร้อยนะ โอเคเราจะมาลองใหม่อีกรอบหนึ่งนะฮะ ไม่ไม่เราต้องเราต้องออกไปเพื่อแบบ เปลี่ยน skill แป๊บนึง เอา skill อะไรดีทุกคน อะไรเนี่ย กล่อง skill เรา มันก็ skill เพิ่มเลือด อืมใส่นี่แล้วกัน ต่อเพิ่มเลือดไปด้วยนะ โอเค ไปต่อกันเลยนะ อืม เราไม่มี skill เล็กแล้วนะไม่มี skill หนึ่งละ ต้องรอ skill ที่แบบ อันนั้นเลย แล้วก็ summon บอสมาเลย เราก็ฟันไปเลยนะน่าจะได้นั้นอยู่บุยโดน เราบอกได้นะกลางอากาศเลย เออ โอเคตีไปเรื่อยๆนะ เราต้องผ่านด่านไปให้ได้นะครับทุกคน พี่วัวก็โจมตีช่วยอยู่นะ อืมเรียบร้อยโอเคไปกันต่อ น่าจะเจอบอสแล้วนะ เนี่ยแอปเปิลสองลูกโอเคเลือดเต็ม ต้องหลบด้วยนะ เราก็ตีข้างหลังอย่างเดียวนะ อืม มันใส่ skill ได้ไม่เยอะนะ เราก็ต้องเพิ่มเลือดสู้กับพวกมันอย่างเดียว อู้ยนั่นไงมาละ โอเคอุ้ยอุ้ยเกือบนะ เออ โอเคเพิ่มเลือดได้อีกนะ โอเค โอเคเราก็ ใช้ skill ไปเรื่อยๆนะ อืม แล้วลูกน้องนี่แหละมันเยอะ ใช่ลูกน้องมันเยอะ ต้องโจมตีลูกน้องมันก่อนแล้วพี่วัวก็ตุยไปก่อนแล้วล่ะ สู้ได้ไหมเนี่ย อืม อืม ใจเย็นนะ รอรี skill แป๊บนึง หลบ อืม หลบ หลบ โดดละโดดด้วยเลย โอ้ยโอ้ย รอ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  อืมเราไปเอาเด็กไม่ได้นะต้องรีบไปเอาเด็กมา มาโจมตีกลับสิ หลบ โอเค เหลือลูกน้องกี่ตัวนี่ ต้องจัดการลูกน้องให้หมดหลบ อืม เอ้ยเอ้ยเอ้ยสวยหลบได้นะ เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเพิ่มเลือดอีกนะ เฮ้ยใจเย็นทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  อะไรเนี่ยเมื่อกี้นี้ เมื่อกี้นี้ขึ้นเลย ทุบไปเลยนี่ล้มแล้วล้มแล้วซ้ำล้มแล้วซ้ำ โอ้โห เรา เพิ่มเลือดได้ไหมเนี่ย โอเคได้ได้โอกาสเกิดอีกครั้งหนึ่งนะ โอเคเรามีโอกาสโต้กลับกับเพื่อน อุ้ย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  อุ้ย อืมหลบหลัง skill ไปเลยเกือบตุยแล้วนะ อืมอืมเรียบร้อยนะโอเค กว่าจะผ่านด่านได้ โอเคนะครับเราจะไปแคมป์กันเลยนะฮะ ก็ขีด โจมตีบอส อืมมีอะไรบ้างเนี่ย โอเค น่าไม่มีอะไรแล้วนะครับ โอเคครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าใครชอบก็กดฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.